รายงานที่ผมจะพูดต่อไปก็คือ รายงานเรื่องช่องทางการรับข้อมูลนะครับ ก็จะแบ่งช่องทางการรับข้อมูลเป็น สาม ช่อง โดยอิงกับศักยภาพนะครับ มีด้านการมอง การฟัง แล้วก็การใช้ร่างกายนะครับ รายงานช่องทางการรับข้อมูลจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะครับ ส่วนแรกครับเป็นส่วนคำอธิบายแล้วก็วิธีการหาเกณฑ์ช่องทางการรับข้อมูลหลักนะครับ ส่วนต่อไปครับเป็นส่วนบอกเปอร์เซ็นต์และกราฟ ด้านการลงมือทำการฟังแล้วก็การมองนะครับ ส่วนถัดมาครับเป็นส่วนสรุปแต่ละด้านครับบอกอันดับแล้วก็บอกช่องทางหลักครับ และในหน้าต่อๆไปนะครับเป็นรายงานที่บอกรายละเอียดของแต่ละด้านครับเป็นคำอธิบายโดยละเอียดครับของแต่ละช่องทางรับข้อมูลครับมีคำแนะนำนะครับสำหรับการที่เอาไปปรับใช้และก็ไปประยุกต์ใช้ครับเรื่องการรับข้อมูลนะครับจะมีอยู่ สาม ช่องทางหลักๆครับคือการลงมือทำการฟังแล้วก็การมองนะครับส่วนใหญ่ก็เรียกช่องทางการรับข้อมูลหรือ learning style นะครับวิธีการดูรายงานนะครับก็จะเป็นการหาเกณฑ์และเอาไปเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ผลรวมของศักยภาพที่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยครับเราจะมีค่าเปรียบเทียบในตัวเราเองเป็นเกณฑ์ของช่องทางหลักครับช่องทางไหนที่มีค่ามากกว่าเกณฑ์จะถือว่าช่องทางนั้นเป็นช่องทางหลักของเราช่องทางการรับข้อมูลหลักก็จะมีสัญลักษณ์เป็นดาวสีเขียวนะครับอาจจะมีหลายช่องทางได้ครับต่อมาครับเรามาดูกราฟแท่งของช่องทางรับข้อมูลครับกราฟแท่งจะอยู่ที่ด้านหน้าของแต่ละช่องนะครับจะเป็นช่องทางการรับข้อมูลที่คำนวณจากศักยภาพตั้งต้นถ้าเกินเกณฑ์เส้นสีแดงนะครับก็จะเป็นช่องทางหลักครับช่องทางหลักครับก็เป็นช่องทางที่ใช้ง่ายสามารถรับข้อมูลผ่านช่องทางนี้ได้ดีครับถัดมาครับจะเป็นกราฟแท่งที่อยู่ด้านหลังจะเป็นช่องทางการรับข้อมูลที่คำนวณจากศักยภาพแฝงนะครับเงื่อนไขในการเร่งขึ้นนะครับจะต้องอยู่ในภาวะที่ถูกกระตุ้นครับคือมีความสนใจที่จะเรียนรู้อยากทำสนุกอยู่ในภาวะกดดันให้ต้องใช้จะบอกว่าเป็นช่องทางการเรียนรู้ก็ได้นะครับถ้ากราฟแท่งด้านหลังนะครับช่องไหนที่มากกว่าเส้นสีแดงก็จะถือเป็นช่องทางที่สามารถใช้ได้เหมือนกันครับตามเงื่อนไขที่ว่ามาในการกระตุ้นนะครับหากเราต้องการวิเคราะห์เรื่องช่องทางรับข้อมูลหรือวิเคราะห์ช่องทางการเรียนรู้ที่ลึกมากขึ้นนะครับเราก็สามารถไปดูค่าศักยภาพของแต่ละช่องประกอบได้ครับเนื่องจากเปอร์เซ็นต์ที่เห็นครับเป็นการคำนวณจากค่าศักยภาพตามตำแหน่งนั้นๆครับดูว่าช่องทางที่สูงต่ำมาจากอิทธิพลของศักยภาพอะไรรายละเอียดของแต่ละช่องทางครับสามารถอ่านได้ในรายงานก็จะมีคำอธิบายที่ละเอียดมากๆครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงช่องทางการรับข้อมูลโดยภาพรวมๆให้นะครับช่องทางการมองครับการรับข้อมูลและเรียนรู้ผ่านช่องทางนี้เนี่ยก็คือการมองครับการเรียนรู้ผ่านการอ่านการสังเกตการไปทัศนศึกษาครับการได้พบการได้เห็นกลุ่มนี้ครับจะชอบการเรียนรู้ที่ใช้สื่อกระตุ้นทางสายตาเช่นมีแผนภาพนะมีภาพมีภาพประกอบปากกาเน้นข้อความปากกาไฮไลท์การให้กำลังใจที่ดีสำหรับคนที่มีช่องทางการมองเป็นหลักนะครับก็การเขียนถ้อยคำชื่นชมนะครับการใช้ภาษากายรูปภาพที่ประสบความสำเร็จหรือรูปคนในครอบครัวก็ได้ครับถ้าจะลงไปในรายละเอียดของศักยภาพนะครับในช่องทางนี้ก็จะมาอยู่สองด้านก็จะมาจากด้าน อาร์ ห้า ครับการสังเกตการอ่านการเห็นในรายละเอียดนะครับและอีกด้านหนึ่งก็คือศักยภาพด้าน แอล ห้า ครับคือเรื่องการใช้สีสันการชื่นชมกับความสวยงามนะครับถัดมาครับช่องทางการรับข้อมูลผ่านการฟังครับการรับข้อมูลและเรียนรู้ผ่านช่องทางนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่เรียนรู้ผ่านการฟังครับเช่นการพูดคุย การอภิปราย การพูดคุยถามตอบกันครับ ใช้สื่อที่มีเสียงประกอบ กลุ่มนี้ก็จะชอบครับ เช่น พวกเสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ท่องคำศัพท์เป็นเพลง หรือใช้คำคล้องจอง การให้กำลังใจที่ดีสำหรับคนที่มีช่องทางการฟังเป็นหลักนะครับ คือการใช้คำพูดชื่นชมครับ คำพูดในเชิงบวก หรือการใช้น้ำเสียงที่ไพเราะน่าฟังครับ ถัดมานะครับ การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะครับ การเรียนรู้ผ่านช่องทางนี้ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายครับ การที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับ เช่นการเขียน การจด หรือการทำแบบฝึกหัด การทดลอง การให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ อย่างเช่นการเล่นกีฬา หรือการใช้ หรือการใช้บทบาทสมมุตินะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ การให้กำลังใจที่ดีสำหรับคนที่มีช่องทางการลงมือทำเป็นช่องทางหลักนะครับ ก็คือการสัมผัสการโอบกอดครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของช่องทางการรับข้อมูลนะครับ ในรายงานทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากในเล่มรายงานแล้วนะครับ ก็สามารถดูได้ทางรายงานออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็มีวิดีโอสามารถเปิดดูได้สะดวกครับ และยังมีใน YouTube นะครับที่อธิบายเรื่องนี้แล้วก็ความรู้อื่นๆอีกด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ